สวัสดีค่ะ วันนี้จินจะพาไปชมบ้านเดี่ยวย่านบางใหญ่กันนะคะ เมื่อเราผ่านโลตัสบางใหญ่มาแล้ว ให้มองซ้ายมือ ซอยวัดพระเงินนะคะ จากนั้นเมื่อคุณเลี้ยวเข้ามาถึงแยกตลาดพระเงิน ให้เลี้ยวขวา ระยะทางจากถนนกาญจนาเข้ามาถึงหมู่บ้านเพียง สองจุดสี่ กิโลเมตร หมู่บ้านอยู่ขวามือ พฤกษาการ์เด้นโฮม สอง ถนนในหมู่บ้านกว้าง สิบ เมตร จากรปภ.เข้ามาไม่ถึงร้อยเมตรก็จะเห็นบ้านอยู่ฝั่งซ้าย อยู่ตรงถนนเมนนี้เลยค่ะ ทาสีขาว รีโนเวทใหม่หมดทั้งหลังเลย พื้นที่ทั้งหมด หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ตารางวา ตัวบ้าน สองร้อย ตารางเมตร สี่ห้องนอน สี่ห้องน้ำค่ะ จอดรถภายในบ้านได้สองคัน บ้านหันหน้าทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ตรงนี้มีศาลาหกเหลี่ยมให้นั่งเล่นนะคะ ด้านข้างก็มีระเบียงให้นั่งรับลม ส่วนนี้มีประตูจากตัวบ้านออกสู่ระเบียง มาดูหลังบ้านกันค่ะ ด้านหลังมีพื้นที่อีก หกสิบห้า ตารางวา ถมแล้ว ซึ่งอยู่ในส่วนการขายนี้ด้วย จะปลูกสวนผลไม้หรือปลูกผักก็ได้ มาชมภายในบ้านกันค่ะ ชั้นล่างปูด้วยกระเบื้องใหม่หมด เป็นกระเบื้องแผ่นใหญ่ ตรงนี้มีห้องอเนกประสงค์ ห้องทำงาน หรือจะทำเป็นห้องผู้สูงอายุตามสมัยนิยมตอนนี้ก็ได้นะคะ แถมแอร์ใหม่ให้สองเครื่อง ในส่วนของครัวกว้างมากเลยนะคะ เหลือแค่ใส่บานให้เท่านั้น ท็อปเป็นแกรนิตสวยงามและทำความสะอาดง่าย มีประตูออกสู่สนามหญ้าด้านหลัง บันไดเป็นไม้เนื้อแข็งขัดมัน มีตู้เก็บของ built-in ใบใหญ่ ชั้นบนนี้จะมี สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำในห้องนอนใหญ่ มีห้องเล็กซ้อนอยู่อีกหนึ่งห้อง จะทำเป็นห้องแต่งตัว หรือห้องทำงานรับลมตรงมุมนี้ก็เหมาะนะคะ